วันนี้จาดีอยากทานมาร์มาเลดมัฟฟินมากเลยค่ะ แต่ว่าหาทานยากมากเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาทำกันเองดีกว่าค่ะ แล้วส่วนผสมก็หาง่ายมากด้วย เริ่มอย่างแรกที่ตีเนยเค็มค่ะ แล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันขึ้นฟูเลย ช่วงนี้อากาศร้อนจาดีก็เปิดแอร์ทำขนมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตัวเนยจะละลายเป็นน้ำมัน แล้วเขาจะไม่ขึ้นฟูค่ะ ตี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 ให้ขึ้นฟูขาว นี่ไงแป๊บเดียวเลยขาวขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นจะใส่ส่วนผสมถัดไปกันแล้ว ตอกไข่ค่ะ ลงไปเลย ไข่ไก่อะค่ะ ถ้าเป็นเบอร์ศูนย์ใช้ฟองเดียวก็ได้นะคะ แต่ของจาดีเป็นเบอร์เล็ก เพราะฉะนั้นก็ใช้เป็นฟองครึ่งค่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมของไข่กับตัวเนยให้เข้ากันค่ะ แป๊บเดียวเลย คราวนี้ส่วนผสมสำคัญคือมาร์มาเลดนั่นเอง ใครอยากจะทำเองเหมือนจาดีก็ได้ หรือว่าจะซื้อก็ได้นะคะ ส่วนผิวเลมอนเนี่ยใส่แล้วจะหอมมากสุดๆเลยล่ะ แล้วก็ตีส่วนผสมนี้ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คราวนี้เราจะมาร่อนของแห้งกันนะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์ค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยจะทำให้โครงสร้างเขาหนัก เพราะว่าจะดีใส่มาร์มาเลดด้วย แล้วก็ใครอยากจะเพิ่มเค็มนิดนึงก็ใส่เกลือลงไปได้ ร่อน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 ได้เลย แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะ เข้ากันดีแล้วค่ะ แป๊บเดียวเลยนี่ เราจะตะล่อมตะล่อมดูเขาแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง จะมีมาร์มาเลดลองดมตอนนี้หอมมาก แล้วก็หอมผิวเลมอนด้วยล่ะ จะตักใส่พิมพ์กันค่ะ วันนี้จะดีใช้พิมพ์หลายแบบเลย จะใช้เป็นถ้วยคัพเค้ก ถ้วยมัฟฟิน หรือว่าพิมพ์มัฟฟินต่างๆได้เลยนะคะ จะดีอะใส่เต็มพิมพ์เลย เพราะว่าอยากจะให้เขาพูนๆล้นๆเลยค่ะ ระหว่างนี้อย่าลืมวอร์มเตาด้วยนะคะ ไฟใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาค่ะ เป็นไฟบนไฟล่างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเปิดพัดลม นำน้องเข้าอบกันเลย ส่วนเวลาที่เข้าอบอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ของจาดีอะชิ้นใหญ่ฟูมากเลย ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด นาทีค่ะ อบเสร็จแล้วขั้นตอนสำคัญที่สุดจะทำให้น้องเยิ้มฉ่ำต้องทามาร์มาเลดข้างหน้าค่ะ มาร์มาเลดของจาดีทำเองก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยหอมมาก แต่ใครซื้อก็ได้นะคะ มีหลายยี่ห้อเลย ทำกันออกมาแล้วก็มาอวดจาดีบ้างนะ วันนี้จาดีขอไปชิมก่อนละ ดูสิน้องฟูนุ่มฉ่ำเลยทานร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย